แปลว่าขอโทษนะคะว่าไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> เพราะว่า ไปทำธุระมา อร่อยอร่อย อืม แซ่บ หมูยอค่ะ อืม นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล อร่อยอร่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล อืม แซ่บ หมูยอค่ะ อืมนะคะกับการรับชมค่ะ คลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กิน ตำหมูยอ ทั้งยำทั้งตำอาจจะเป็นรอบสอง <laughs> อืม รอบสองก็ว่าได้ค่ะ นะคะแบบอร่อยมากเลย ขอบคุณขนมจีนใส่กับ ผักกะหล่ำที่ลวก อร่อยอร่อย อาจจะเป็นรอบสอง <laughs> อืม รอบสองก็ว่าได้ค่ะ นะคะแบบอร่อยมากเลย ขอบคุณนะ อืม สวัสดีค่ะ รอบดึกค่ะ บ้านขุนพันธ์ที่พรมโสภานะคะ จะพามากินตำขนมจีนใส่พริกหนึ่งเม็ดค่ะ อืม แซ่บ หมูยอค่ะ อืม สวัสดีค่ะ รอบดึกค่ะ บ้านขุนพันธ์ที่พรมโสภานะคะ จะพามากินตำขนมจีนใส่พริกหนึ่งเม็ดค่ะ ขนมจีนใส่กับ ผักกะหล่ำที่ลวก อร่อยอร่อย สวัสดีค่ะ รอบดึกค่ะ บ้านขุนพันธ์ที่พรมโสภานะคะ จะพามากินตำขนมจีนใส่พริกหนึ่งเม็ดค่ะนะคะกับการรับชมค่ะ คลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กิน ตำหมูยอ ทั้งยำทั้งตำ รอบดึกนะคะ รอบสามทุ่ม ชวนเพื่อนๆกินข้าวอีก อืม แซ่บ หมูยอค่ะ อืม อร่อย อร่อย นะคะกับการรับชมค่ะ คลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กินตำหมูยอ ทั้งยำทั้งตำนะคะกับการรับชมค่ะ คลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กินตำหมูยอ ทั้งยำทั้งตำนะคะกับการรับชมค่ะ คลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กินตำหมูยอ ทั้งยำทั้งตำ รอบดึกนะคะ รอบสามทุ่ม ชวนเพื่อนๆกินข้าวอีก ขนมจีนใส่กับ ผักกะหล่ำที่ลวก อร่อยอร่อย รอบดึกนะคะ รอบสามทุ่ม ชวนเพื่อนๆกินข้าวอีก อาจจะเป็นรอบสอง <laughs> รอบสองก็ว่าได้ค่ะ นะคะ แบบอร่อยมากเลย ขอบคุณขนมจีนใส่กับ ผักกะหล่ำที่ลวก อร่อยอร่อย อืม แซ่บ หมูยอค่ะ อืมค่ะกับการรับชมค่ะ คลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กินตำหมูยอ ทั้งยำทั้งตำนี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล สวัสดีค่ะ รอบดึกค่ะ บ้านขุนพันธ์ที่พรมโสภานะคะ จะพามากินตำขนมจีนใส่พริกหนึ่งเม็ดค่ะ อร่อย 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 อร่อยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล แปลว่าขอโทษนะคะว่าไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> เพราะว่า ไปทำธุระมา รอบดึก อันนี้ต้อง อาจจะเป็นรอบสอง <laughs> รอบสองก็ว่าได้ค่ะนะคะแบบอร่อยมากเลย ขอบคุณนะ อร่อยอร่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล ขนมจีนใส่กับ ผักกะหล่ำที่ลวก อร่อยอร่อย รอบดึกนะคะ รอบสามทุ่ม ชวนเพื่อนๆกินข้าวอีก นะคะกับการรับชมค่ะคลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กิน ตำหมูยอทั้งยำทั้งตำสวัสดีค่ะรอบดึกค่ะบ้านขุนพันธ์ที่พรมโสภานะคะ จะพามากินตำขนมจีนใส่พริกหนึ่งเม็ดค่ะ ของเราก็เป็น ตำซั่ว ตำซั่ว ใส่กับ อาจจะเป็นรอบสอง <laughs> รอบสองก็ว่าได้ค่ะนะคะแบบอร่อยมากเลย ขอบคุณนะ อืม นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล อืม แซ่บ หมูยอค่ะ อืม อร่อยอร่อย ขนมจีนใส่กับ ผักกะหล่ำที่ลวก อร่อยอร่อย รอบดึก อันนี้ต้อง สวัสดีค่ะรอบดึกค่ะบ้านขุนพันธ์ที่พรมโสภานะคะ จะพามากินตำขนมจีนใส่พริกหนึ่งเม็ดค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล อร่อยอร่อยค่ะ รอบดึก อันนี้ต้อง รอบดึก อันนี้ต้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล นะคะกับการรับชมค่ะคลิปนี้ค่ะ กินยำหมูยอ แล้วก็ กิน ตำหมูยอ ทั้งยำทั้งตำแปลว่าขอโทษนะคะว่าไม่ได้ไลฟ์สด <laughs> เพราะว่า ไปทำธุระมา นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือคุณยาย ยำหมูยอแบบอนุบาล อืม แซ่บ หมูยอค่ะ อืมขนมจีนใส่กับ ผักกะหล่ำที่ลวก อร่อยอร่อย